เดี๋ยว อู้ เยอะเกินควร ยำแหลกนี่ก็ <laughs>
ยำแหลก
เอาปานกลางครับผม เกือบจะตอบเผ็ดมากแล้ว
ฮะ
เกือบจะตอบเผ็ดมากแล้ว มีใครสั่งเผ็ดมากกว่านี้ไหม
มี เนี่ย
แบบไหน
ทับพีกว่า
พี่กว่า
เออ อันนี้พอไหม
เอาปานกลางครับ ถ้าเผ็ดมากก็จะอ้าปากทั้งวันทั้งคืนแหละครับ ถ้ามีคนคุยด้วยก็ต้องภาษามือครับ อันนี้ร้านเปิดใหม่เหรอครับ
จ้า
ร้านเปิดใหม่เหรอ
จ้า
อ๋อ นึกว่าร้านเปิดเก่า <laughs> ร้
ร้านเก่ากับ อันนั้นใช่ไหม
านเก่าอยู่ตรงไหนหรือ
แต่ก่อนนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
ร้านเปิดใหม่จ้า
ฮะ
ร้านใหม่จ้า
อ๋อร้านใหม่อันนี้เป็นร้านหลักหรือว่าขยายสาขา
หลักที่เพิ่งออกมาขาย
อ๋อครับผม ก็สวัสดีครับ โอ้วัตถุดิบโคตรเยอะ
ฮะ
วัตถุดิบโคตรเยอะ มีให้เลือกหลายๆอย่าง ยำหอยนางรมก็มีเหรอครับ
นี่ค่ะ
อ๋อ แล้วไหนหอยนางรม อ๋อ แต่ยำหอยนางรมก็จะราคากี่บาทนะครับยำหอยนางรม
บาท
80โอ้นี่ราคามัน ชื่อร้านว่า ร้านอะไรวะ แซ่บละยำนะครับ บายเจ๊พร นี่ไงยำหอยนางรม แล้ว ยำที่แพงสุดคือยำอะไร
ฮะ
ยำที่แพงสุดอะ
ยำแหลก
ยำแหลกคืออะไรครับ
ทั้งร้าน
ฮะ
ทั้งร้าน ใส่ให้ทั้งร้าน
ใส่ให้ทางร้าน
มีอะไรใส่ให้หมด
คือวัตถุดิบทั้งหมดเลย
ใช่จ้ะ
อ๋อครับผม คือมันจะแพงกว่า
แต่กินจนคุ้ม
กินจนท้องแตกก็มี มีโอนจ่ายไหมครับ มีโอนจ่ายไหมพี่ มีโอนจ่ายไหมครับ
อะไรนะ
มีโอนจ่ายไหมครับ
มีจากสแกนข้างหน้าเลย
อ๋อนี่เหรอ ขออนุญาตโอนจ่ายก่อนครับ เดี๋ยว อู้ เยอะเกินควร ยำแหลกนี่ก็
ยำแหลกถุงนี้เต็มแล้วก็อีกครึ่ง
<laughs> ถุงมันจะใหญ่กว่านี้เหรอ
ใช่
โอ้ ครับผม
จ้าขอบคุณจ้า
โอ้นี่หอยนางรม ยำหอยนางรม80 บาท ของวัตถุดิบเยอะครับ มันก็เลยต้องแพงมันธรรมดา
80 บาทได้เยอะมากเลยนะ
เยอะมากครับ ชอบผมเนี่ยนะชอบกินอย่างหนึ่งหอยนางรม <laughs> ใช่ครับผม ยำแหลก มีเบอร์ติดต่อด้วยเหรอครับ
เบอร์ข้างบน
อ๋อนี่ข้างล่างก็ดูได้ <laughs> เนี่ยครับสนใจติดต่อก็ที่เบอร์นี้นะครับผม มีบริการส่งไหมครับ หรือว่าต้องมาเอาเองกับมือ
พี่สมัคร LINE MAN อยู่นะ
อ๋อ
มี LINE MAN อยู่
อ๋อมี LINE MAN ส่งบริการ LINE MAN
ใช่จ้ะ
ได้ครับผม ถ้าคนไหนสะดวกมาก็ตั้งอยู่ตรงหน้าซอยเนาะ
หน้าซอย
สารพัดช่าง
ค่ะ
ใช่ครับ ผมพักอยู่บริเวณนี้ครับไหหลำหนึ่ง แล้วผมก็มาเรียนที่นี่
อ๋อ
เรียนอยู่วิไลเทคนิคบางแสน
โอเค
เนี่ย ตอนนี้ผมก็เรียนอยู่เนี่ยครับ ปีสุดท้ายแล้วครับ
ได้แล้วได้แล้ว
เรียนช่างยนต์ครับ เรียนช่างยนต์ แต่ผมก็ เน้น เน้นทฤษฎีมากกว่าปฏิบัติ <laughs> ส่วนมากก็เน้นซ่อมรถมากกว่าครับ ซ่อม ผมฝึกงานอยู่ตรงนี้ครับ พี่ตรงเนี้ย ผมฝึกงานอยู่ตรงนี้ ปีกว่าแล้ว
ดีแล้วถนัดทางไหนก็ไปทางนั้น
ใช่ คนด่ามีเยอะครับ คนชอบมีเป็นร้อย มองบางคนก็ด่าผมว่ามึงทำเป็นไหม แล้วผมก็สวนกลับไปเลยครับ ถ้ากูยืนอยู่ตรงนี้กูจะทำไหม <laughs> ใช่ ถ้ากูไม่ทำกูจะยืนอยู่ตรงนี้ไหม <laughs> เนี่ยผมตอบกลับไปเลย ไอ้เพื่อนก็ ตก ไอ้เพื่อนก็อึ้งแล้วก็เดินกลับไปเลย
เงียบเงียบเงียบ
<laughs> ไม่กล้า กูไม่กล้าด่ามันเลย <laughs> มันพูดเหมือนอย่างการ ตัวเองเก่งงานอะ <laughs> ครับโอเคครับไปแล้วผม
อ่า
โอเคครับเดี๋ยวก็ โอ้ย มืดแล้วนี่หว่า มืดแล้ว ตายแล้วกลับไงเนี่ย งานยังไม่เสร็จเลยอะ งานยังไม่เสร็จกลับไงเนี่ย รถก็จอดโอ้โห เดี๋ยวเราซื้อยำครับผม เดี๋ยวไปให้น้องกิน น้องหิวครับ มันเข้าไม่ได้นะเข้าไม่ได้นะ เข้ามาเข้ามา พ้นอยู่ครับพ้นอยู่ หน้าที่โบกรถได้อ๋อเหรอ หน้าที่โบกรถให้เขา โอเคครับ